ที่มีคุณงามความดีและมีเมตตากรุณาปกป้องประชาชนไม่นั้นคอมมิวนิสต์ใหญ่ของรัสเซียก็จะพูดกับคุณเทิดภูมิได้ไง
แสดงว่า
นักการเมืองไม่เคยสู้เลย
นี่แหละ
อะไรที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเป็นนักการเมืองแม่งเงียบหมดเลย
นี่แหละนี่แหละ
แต่ว่าเราให้สัตย์ปฏิญาณเวลาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยให้สัตย์ปฏิญาณเสร็จก็ใส่ลงไปในกระโถนมันคือไม่รับผิดชอบเลย
หลาย
นี่ น่าตำหนิไหมล่ะสัตย์ปฏิญาณไม่มีความหมายเลยทั้งๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วก็พูดกันทุกคนเวลาเข้าสภาแต่มึงเคยปฏิบัติตามที่มึงลั่นวาจาหรือเปล่า
หลาย ไม่ปฏิบัติไม่ว่า
มึงพูดใส่กระโถนนี่หว่า
ออกแถลงการเห็นด้วยกับม็อบด้วยอย่างแรกคุณไม่ขอคุณก็ผิดแล้วล่ะ
แต่ที่ผมคิดว่าที่ประชาชนรับไม่ได้ก็คือการขัดขวางกระบวนการเสด็จ พวกคุณอาจจะสักหมื่นสองหมื่นคนคุณอาจจะไม่ชอบสถาบันพระมหากษัตริย์คุณอาจไม่ชอบรอสิบแต่คุณเคยถามหัวใจประชาชนหรือเปล่าว่าคนเนี่ยเขายังรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม
คือ ฮะ ฮะ รับไม่ได้
เหมือนอย่างเพราะฉะนั้นผมถือว่าการที่เขาไปขัดขวางกระบวนการเสด็จการ แสดงกิริยาวาจาอะไรอย่างนี้เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สอนจริงๆเนี่ย
โคตรพ่อโคตรแม่เลย
โคตรแม่โคตรพ่อไม่สอนจริงๆเลย
แต่ถ้าคุณจะบงการชีวิตคุณเองคุณก็ต้องถามไอ้คนที่อยู่เป็นอีกส่วนใหญ่ของสังคมด้วย
ประเทศนี้ไม่ใช่ของคุณคนเดียวของผมตั้ง70 ล้านคุณมีแค่หมื่นสองหมื่นคนแค่เนี้ยจะไม่ได้คุณมาเรียกร้องสิทธิอะไรเลยคุณจะบริหารประเทศคุณบริหารเป็นเหรอ แต่ละตัวมองหน้าแล้วเนี่ย
เอาแม่ แหมแกนนำผมไงแกนนำผมเป็นถึง
ถึงแกนนำเถอะไอ้ตัวที่แอบอยู่ข้างหลังมึงบริหารเป็นเลยคุณถามดิ
โอ้โห
ก็เด็กเมื่อวานซื้อเนี่ยมึงก็ไปเรียนมากูก็ด็อกเตอร์เหมือนกันนะ
โอ้ยผมร่ำรวยนะผมทำธุรกิจจนร่ำรวยขนาดนี้เลยนะจะหาว่าผมบริหารไม่เป็นได้ยังไง
กูไปเรียนมาแล้วที่อังกฤษ ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็นเชื่อผมเถอะครับมันไม่มีการบริหารเป็นศิลปะเป็นศาสตร์คุณต้องมีประสบการณ์คุณต้องมีความรู้ไม่ใช่แหกปากพูดอย่างเดียวแล้วก็สร้างภาพพจน์ตัวเองแล้วขึ้นไปบริหารเนี่ยคุณจำชื่อกระทรวงทุกกระทรวงได้ป่ะ
ฮะ ครับ ฮะ โอ้เงินผมเองหุ้นผมเองผมยังลืมเลยจะให้ผมไปจำชื่อกระทรวงได้ยังไงล่ะ
<laughs>